สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม First ครับในช่อง First-Blog ครับ วันนี้ครับผมจะพาไปรีวิวนะครับแบบคร่าวๆนะครับว่าการที่ผมนะครับไปเปลี่ยนแบตนะครับเจ้าตัว MacBook Pro นะครับ สองพันสิบแปด นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเนาะ ตัวนี้นะครับนี่นี่นี่ตัวนี้ มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ค่าใช้จ่ายนะครับเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับใช้เวลานานไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับ ซึ่งสิ่งแรกนะครับที่เราควรทำนะครับในการไปนะครับในการเปลี่ยนแบตนะครับก็คือจองนะครับ ซึ่งการจองนะครับเราสามารถทำได้นะครับผ่านเจ้าตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ครับก็คือเจ้าตัว Apple Support นะครับซึ่งตัวนี้เราสามารถจองนะครับการเข้าไปใช้บริการนะครับได้ง่ายๆเลยครับเราสามารถเลือก location นะครับแล้วก็เลือกเวลานะครับที่เราจะไปใช้บริการได้ เพื่อที่เรานะครับจะไม่ต้องไปรอคิวนะครับที่หน้าร้านครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นจันทร์ถึงศุกร์ครับอาจจะรอคิวไม่นาน แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์อะไรพวกเนี้ยอาจจะเป็นรอคิวแบบนานพอสมควรเลยเพราะบางทีแบบ ถ้าผมจะกดจองต้องรอแบบ สามสี่ ชั่วโมงเลยครับขั้นต่ำสำหรับเสาร์อาทิตย์เนาะอันนี้ก็แนะนำครับให้กดจองนะครับเข้าไปก่อน ส่วนอย่างที่สองนะครับที่เราควรทำนะครับก็คือ backup นะครับเจ้าตัว MacBook ของเราไว้นะครับเพื่อข้อมูลนะครับมันหาย อย่างที่สามครับก็คือเราสามารถไปนะครับที่หน้าร้านได้เลยครับแล้วก็แจ้งเขานะครับว่าเฮ้ยเรานัดได้เราได้นัดนะครับทาง Apple Support นะครับเพื่อมาเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับก็สามารถนะครับแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับจากทาง Apple ได้เลยครับแบบง่ายๆ ซึ่งเมื่อเราเจอพนักงานแล้วนะครับเราก็พูดคุยไปเรื่อยเปื่อยนะครับตามสไตล์พนักงานจาก Apple Store นะครับก็ตอนนี้ครับทาง Apple นะครับทางพนักงานนะครับก็จะ run test นะครับเจ้าตัว MacBook เรานะครับว่ามันมีข้อผิดพลาดอะไรไหมนะครับในการใช้งานจริงนะครับแล้วก็เราจะได้ test ตัวอื่นไปด้วยเนาะแล้วก็ราคาครับเขาก็จะแจ้งมาในจุดๆนี้นะครับว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งอย่างเจ้าตัว MacBook Pro นะครับทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็น สิบสาม นิ้ว สิบสี่ นิ้ว สิบห้า สิบหก นิ้วนะครับราคาจะเท่ากันครับอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับส่วนใครนะครับได้ใช้ MacBook Air ครับราคาเจ้าตัวเปลี่ยนแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ โดยระยะเวลานะครับในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ครับโดยปกติแล้วนะครับทาง Apple ครับจะชี้แจงว่าเรานะครับจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง วันนะครับหรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เช่นเราไปเที่ยงวันนี้นะครับก็จะได้นะครับประมาณเที่ยงนะครับของอีกวันหนึ่งก็อันนี้เป็น basic ครับแต่ด้วยความที่ผมเคยเอาแบตเตอรี่ไปเปลี่ยนแล้วนะครับประมาณ สอง รอบ สิ่งที่ผมรู้ครับก็คือมันใช้เวลาไม่นานหรอกครับในความเป็นจริง เท่าที่ผมได้ลองพูดคุยนะครับก็คือผมไปถึง Apple Store นะครับไอคอนสยามนะครับประมาณบ่ายโมงครับก็ได้คิวบ่ายโมงสิบห้านะครับอันนี้คือผมจองคิวไปผมไปก่อนเวลา คุยนู่น test นู่น test นี่เสร็จนะครับประมาณบ่ายโมงครึ่งแล้วก็นะครับก็คุยนะครับว่าเฮ้ยผมอยากรอรับได้ไหมเขาก็บอกว่ารอได้นะแต่เขาไม่รับประกันนะครับในการรอนะครับเราจะรอประมาณห้านะครับถึงหกชั่วโมงครับต่อการรอ ซึ่งถามว่า ห้าถึงหก ชั่วโมงนี้นะครับเขาทำอะไรบ้างครับเท่าที่เขาชี้แจงผมนะเขาชี้แจงนะครับว่าชั่วโมงครึ่งแรกนะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนแบตเตอรี่เลยครับสามชั่วโมงถัดไปนะครับก็จะเป็นการ test นู่นนี่นะครับว่าเฮ้ยแบตเตอรี่คุณอยู่ในสภาวะปกติแล้วนะ ส่วน สามสิบ นาทีสุดท้ายครับก็จะเป็นการ clean up เครื่องนะครับของเจ้าตัว MacBook Pro ครับ ซึ่งมันทำให้ในวันนั้นนะครับผมได้ MacBook นะครับกลับบ้านไปเลยภายในวันนั้นครับ ก็ใช้เวลานะครับเท่าที่ดูจากอีเมลนะครับเสร็จก็จะประมาณหกโมงนิดๆซึ่งก็จะใช้นะครับเวลาประมาณ ห้า ชั่วโมงครับก็ถือว่าเป็นการรอครับที่ค่อนข้างจะนานครับใครที่บ้านอยู่ใกล้ผมแนะนำให้กลับเนาะแต่ถ้าใครที่แบบบ้านอยู่ไกลหรือแบบเฮ้ย I want วันนี้ I ต้องการเสร็จวันนี้คุณต้องกลับไปทำงาน ผมว่าการรอ ห้า ชั่วโมงก็ถือว่าเป็นการรอที่ยาวนานนะครับแต่ถ้าใครจะเป็นจริงๆ ผมก็รอได้แล้วก็ลองคุยดูแล้วก็ผมแนะนำครับให้ไปเช้าๆเนอะถ้าแบบไป สี่ห้าโมงอ่ะผมมองว่าอาจจะไม่ได้ต้องมาเอาอีกวันหนึ่งครับ ซึ่งอย่างที่ผมไปนะครับส่งเครื่องเสร็จนะครับประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับก็ไปทำงานธุระนะครับนู่นที่นู่นที่นี่นะครับกลับมาประมาณอ่าสี่โมงครึ่งนะครับแล้วก็รอนะครับอีกประมาณ สอง ชั่วโมงครับก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคผมไปรอที่ Starbucks เนอะก็ อ่าค่อนข้างจะโอเคแล้วก็ Starbucks นะครับที่ไอคอนสยามก็ค่อนข้างจะสวยมากๆเลย ถ้าถามนะครับว่าในราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับทาง Apple เปลี่ยนอะไรให้เราบ้างนะครับ อย่างแรกแน่นอนครับก็คือเจ้าตัวแบตเตอรี่นะครับ อย่างที่สองครับก็คือด้านเคสด้านล่างทั้งหมดนะครับก็จะมีเจ้าตัวพลาสติกนะครับเจ้าตัวอลูมิเนียมนะครับของตัวเครื่องมีเจ้าตัวคีย์บอร์ดอะไรพวกนี้นะครับ ตัวเนี้ยพวกเนี้ยทาง Apple นะครับก็เปลี่ยนให้เราทั้งหมดนะครับก็จะมีเปลี่ยนประมาณ สาม อย่างด้วยกันเนาะก็ ผมมองว่าเป็น หกพันเก้าร้อย นะครับที่ค่อนข้างจะคุ้มค่ามากๆครับ เหตุผลนะครับที่ผมมาไอคอนสยามนะครับผมค่อนข้างจะ happy นะครับกับเจ้าตัว Apple ไอคอนสยามนะครับกว่า Apple Central World มากๆเลยครับด้วย Service Mind นะครับที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะโอเคนะครับแล้วก็ happy นะครับแล้วก็ผมเคยไปลองพวก iService นะครับมันใช้เวลาค่อนข้างจะนานนะครับมีคิวค่อนข้างจะเยอะเนาะทำให้ผมครับเลือกมาที่ Apple Icon สยามนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับผมยังใช้เจ้าตัวโปรโมชั่นนะครับบัตรเครดิตนะครับของทางห้าง เพื่อไปเป็นส่วนลดเพิ่มเติมนะครับซึ่งอันเนี้ยต้องไปคุยกับทางห้างเอาเองนะครับทาง Apple ไม่ได้เกี่ยว แต่ผมก็สามารถเอาใบเสร็จนะครับจาก Apple เพื่อไปทำโปรโมชั่นนะครับจากทางห้างได้ก็ทำ cashback แลกแต้มแลกนู่นแลกนี่นะครับก็ถูกลงไปนะครับประมาณ หนึ่งพัน บาทครับก็ถือว่าค่อนข้างจะ happy แล้วก็เหตุผลนะครับที่ผมไม่เปลี่ยนข้างนอกนะครับคือข้างนอกก็ต้องบอกว่ามันมีความรวดเร็วกว่านะครับแล้วก็ราคามันนะครับก็ถูกกว่าประมาณครึ่งหนึ่งก็ประมาณ สามพัน บาทเนาะเหตุผลนะครับที่ผมไม่เปลี่ยนข้างนอกนะครับก็เพราะว่าผมรู้ว่า Apple แม่งเปลี่ยนเยอะครับแม่มี top case มีคีย์บอร์ดด้วย ซึ่งอันเนี้ย มันก็ค่อนข้างโอเคแล้วก็ เวลานะครับอย่างข้างนอกอาจจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงถึง สอง ชั่วโมงเนาะอันเนี้ยประมาณ ห้า ชั่วโมงผมก็ยังรับได้ แต่ที่สำคัญครับมันคือความมั่นใจนะครับเวลาคุณไปใช้บริการครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะพูดก็คือ ถ้ามันมีเคสหรือว่าแบบมีอะไรที่มันต้องการ recall คืนครับถ้าคุณไปซ่อมข้างนอกนะครับแล้วกลับมาทาง Apple ครับ Apple จะไม่รับผิดชอบทุกกรณีครับก็อันนี้ครับก็เป็นข้อมูลกันเอาไว้ ทั้งหมดนี้ครับก็จะเป็นเหตุการณ์สั้นๆนะครับที่ผมนะครับได้ไปเอาแบตเตอรี่นะครับของเจ้าตัว MacBook Pro ของผมนะครับไปเคลมนะครับที่ทาง Apple Store ครับซึ่งตรงตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าตัวแบตเตอรี่ของผมนั้นนะครับก่อนที่จะไปแบตมันบวมครับตั้งแต่ช่วงแบบเดือน สิบเอ็ด เดือน สิบสองนะของปีที่แล้ว ซึ่งวันที่ผมเข้าไปนะครับก็คือวันที่ ยี่สิบแปดนะครับกุมภาพันธ์ก็ตัวเครื่องครับก็ค่อนข้างจะบวม แล้วก็ตอนกลับมาก็ค่อนข้างจะโอเค แล้วก็ไม่ได้มีอาการนะครับ เวลาปิดหน้าจอนะครับก็ต้องบอกว่าปิดค่อนข้างจะสนิทครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลในการไปเปลี่ยนแบตนะครับที่ Apple ไอคอนสยามนะครับซึ่งจริงๆแล้วในเคสเนี่ยเราสามารถอ้างอิงนะครับไปยังเจ้าตัว Apple Central World ได้ด้วยนะครับซึ่ง on base อะครับมันแทบจะค่อนข้างจะเหมือนกันมากๆ มันอยู่ที่ร้านนั้นนะครับมีอะไรหรือเปล่านะครับรวมถึงนะครับวันนั้นนะครับมีคิวช่างหรือไม่ครับก็ลองสอบถามเพิ่มเติมกับทาง Apple ดูได้นะครับโดยส่วนตัวแล้วผมแนะนำว่าถ้าใครอยากได้ภายในวันเดียวนะครับก็จริงๆ Apple Stock ของตัวแบตเตอรี่ค่อนข้างจะเยอะเพราะว่าผมไปแบบค่อนข้างจะหลายรอบก็แทบจะได้เลยทุกรอบนะครับก็แนะนำนะครับไปวันธรรมดาครับก็จะผมค่อนข้างจะแน่นอนว่าคิวจะน้อยกว่านะครับแล้วก็จะเสร็จภายในวันนั้นครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับแล้วกด subscribe นะครับให้ช่อง First-Blog ของผมด้วยส่วนวันนี้ครับผม First ครับขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ